มนต์ด้วยนะครับ เวลาไลฟ์สดหน้าเวที แม่ขอบคุณเด้อที่ไลฟ์หน้าเวทีให้เบิ่ง แม่อุไรครับ แม่ การไลฟ์สดหน้าเวที ถ้าอันนี้ฟังบ่าวนนท์ว่าเว้าไว้เพื่อที่จะได้เตรียมพร้อมเนาะ สมมุติว่าบ่าวนนท์ไปไลฟ์สดมื้อใดนะครับ แม่สิไปถ่ายรูปกับบอสหรือซ้อนะครับ ป๊าด บุญหลั่งไหลมาบ่ขาดสาย 100 บาท แล้วก็ 200 บาท ล่าสุด เอาโจกโจก แม่เฮ็ดบุญนำหมู่ ถ้าแม่อยากไปถ่ายรูปกับบอสกับซ้อ ให้แม่เบิ่งบ่าวนนท์ บ่าวนนท์สิไปไลฟ์อยู่หน้าเวที กึ่งกลางของเวทีจะมีขากล้องแล้วก็ไลฟ์สด แล้วก็มีบ่าวนนท์นั่งอยู่นะครับ ถ้าแม่สิไปถ่ายรูปหรือไปให้มาลัย แม่ไปยืนอยู่หม่องบ่าวนนท์ จั่งใดหัวหน้ากับซ้อจะต้องมายืนอยู่หน้ากล้องอยู่แล้ว บ่ต้องไปซ้ายไปขวา ลางคนนี่หัวหน้าไปซ้ายก็แล่นไปทางซ้าย ลางคนหัวหน้าไปทางขวาก็แล่นไปทางขวา บ่ต้องแล่น แม่ไปอยู่หม่องขากล้องบ่าวนนท์นะครับ หัวหน้าสิไปอยู่หน้ากล้องอยู่แล้ว เพราะว่าการไลฟ์สดแต่ละมื้อนี่หัวหน้าเป็นคนสั่งการมาว่า วันนี้ต้องไลฟ์แบบนี้ ไลฟ์ถึงช่วงไหนช่วงไหนนะ แต่เมื่อคืนนี้กราบขอโทษขออภัยอีพ่ออีแม่หลายๆ บ่าวนนท์บ่ได้เทดำเด้ 5,000 กว่าคน แบตมันเบิด เมื่อคืนนี่ใส่เคียงหัวหน้า ใส่เคียงอ้ายไลฟ์นะครับ ใส่เคียงอ้ายไลฟ์แล้วบัดนี้แบตมันเบิด บ่าวนนท์ทักไปหาอันพี่วิทยุว่าเอาสายชาร์จกับพาวเวอร์แบงค์มาให้แหน่ พี่วิทย์ว่าบ่มี อันเครื่องที่หัวหน้าเอามาไว้ให้บ่าวนนท์ ไอโฟน 13 โปรแม็กซ์นี่ มันเป็นสายชาร์จคนละอันกับเครื่องของหัวหน้า ก็เลยใส่นำกันบ่ได้ ก็บ่าวนนท์ก็ภาวนา โอ้ย ให้มันจบไลฟ์เด้อ จบไลฟ์เด้อ บ่จบซ้ำนะครับ เอาไปเบิ่งคลิป บ่าวนนท์อัดคลิปลงใส่เพจคณะแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในบ่าวนนท์สิไลฟ์ให้เบิ่งใหม่นะครับ ไลฟ์ให้เบิ่งใหม่ บ่าวนนท์ไลฟ์ซุมื้ออยู่แล้ว เบิ่งตาสวดอยู่แล้ว แต่ละมื้อนะ แต่หัวหน้าว่าให้ไลฟ์ช่วงจบคอนเสิร์ต คือให้จบไลฟ์เนาะ โอ้ บุญขาดหลั่งไหลมาบ่ขาดสายนะครับ มาตุ้มมาโฮมมาแปะมาดึงมาจองนำหมู่เด้อ ผู้ที่อยากเฮ็ดบุญนำบ่าวนนท์นะครับ งานปิดทองฝังลูกนิมิตขอดสิม วัดป่าศรัทธาธรรมครับ บ้านท่าลี่ มื้อนี้ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยนะครับ มาสมโภชประดับเกียรติในงาน หน้างานชมฟรีตลอดส่อดแจ้งนะครับ ส่วนในกลุ่มปิดก็คือ 135 บาทนะครับ ทักไปซื้อเพจตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยได้เลยครับ สวัสดีแม่รัตดา ทนแสง ทำบุญแล้วหรือยังครับ แม่บุญโดมทำบุญแล้วหรือยังครับ แม่บุญปลูกทำบุญแล้วหรือยังครับ อากาศบ่ฮ้อนหลายแม่ มันอึมครึมอึมครึมสลัวสลัว แต่ฝนมันบ่ตกหรอก เมื่อวานมันตกเบิดแล้วนะครับ มื้อนี้เบิ่งฟรีเด้อแม่ ฟ้าวเฮ็ดบุญเด้อ แม่ณัฐพรเฮ็ดบุญแล้ว 200 บาท สาธุ ให้เจ้ามั่งเจ้ามี เจ้าร่ำเจ้ารวย เอาใจไปเฮ็ดบุญนำ แม่ประกาย กดรูปหัวใจครับ โอนบ่เป็นเฮ็ดบ่ได้นะครับ อธิษฐานเสร็จแล้วให้กดรูปหัวใจมาตอนที่บ่าวนนท์ไลฟ์สดนะครับ ได้บุญคือกันนะครับ หลังจากจบไลฟ์สดแล้ว บ่าวนนท์บ่รับร่วมทำบุญ ไม่รับร่วมทำบุญแล้วนะครับ เพราะว่าบ่าวนนท์สิได้ยากแล้วนะครับ หลังจากลงไลฟ์บ่าวนนท์ก็สิสรุปชื่อเสียงเรียงนามผู้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานจักบาท บ่าวนนท์ก็จะได้ไปส่งให้ทางวัด ทางกรรมการวัด ทางหลวงพ่อ เพิ่นสิได้ให้ศีลให้พร เทวบุตรเทวดาก็สิได้ตุ้มได้โฮม ได้เบิ่งแยงเจ้า เบิ่งแยงอีพ่ออีแม่ นำส่องนำเบิ่งเนาะนะครับ ก่อนเข้าเทศกาลสงกรานต์สามารถร่วมบุญได้ บัญชีอยู่ที่หน้าเพจนะครับ เฮ็ดจักบาทเจ้าได้เบิด บ่าวนนท์เอาไปทานให้เบิด ข้อยทานมา 99 บาท ข้อยจกตื่มให้เป็น 100 หนึ่ง ทานมา 50 ข้อยก็จกตื่มให้ได้เป็น 100 ให้ได้เต็มครับ ให้ได้กินเต็ม กินแซ่บ กินนัว ให้ได้เต็มไม้เต็มมือนะครับ ตามบางคนก็ 99 บาทเนาะ เก้าหน้าเก้าหลัง เก้ากว้างเก้าไกล เพิ่นว่าเก้าก้าวไปหม่องใดพบพ้อแต่ความดี ความงาม ความสุข ความเจริญ อยู่เย็นกินแซ่บ อยู่แซ่บกินนัว อยู่ซุ่มกินเย็นนะครับ อย่าลืมไปซื้อบัตรนะครับ มื้อนี้มีกลุ่มปิดครับ แม่อุไรรอในกลุ่มแล้ว ไปซื้อบัตรที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับ 135 บาทนะครับ ร่วมบุญร่วมกุศลหลายหลาย พี่น้องบ้านเหนือบ้านใต้บ้านใกล้บ้านไกล อยู่หัวไฮ่ปลายนา อยู่ทุ่งอยู่ท่า แหย่ไข่มดแดงอยู่ เพิ่นก็ยังส่วงยังเซา มาเฮ็ดบุญนำบ่าวนนท์ สาธุ ได้บุญนำหลายๆ นะครับ เอาบรรยากาศมื้อนี้พอเป็นสังเขป พอได้หอมปากหอมคอ พอได้เบิ่งนัวหัวเมา พอได้หายคิดฮอดคิดถึง พอได้เบิ่งสนาม เพื่ออีพ่ออีแม่มาเบิ่งหมอลำ เพิ่นจึงเจ้าสิได้เตรียมความพร้อม มื้อนี้น้ำไหลไฟสว่าง หนทางสะดวก ห้องน้ำ 10,000 ไร่นะครับ มีป่าอ้อยให้เจ้าเรียก มีป่ามันให้เจ้าได้นั่ง แล้วแต่เจ้าสินั่ง ถ้าเจ้าไปให้เจ้าเข้าไปทางในๆ เด้อ ห้องน้ำมื้อนี้ อยู่ในวัดก็บ่อึดบ่อยากนะครับ เอา บ่อยากไกลจากเจ้า เวลาหากมาไล่ บ่อยากไกลจากพี่น้อง เวลาหากด่วนมาอนุโมทนาบุญ กับอีพ่ออีแม่ผู้เป็นเจ้าภาพ ร่วมสร้าง ร่วมขอดสิม ร่วมปิดทองฝังลูกนิมิต วัดป่าศรัทธาธรรม ตำบลท่าลี่ อำเภอกุมภวาปี เมืองอุดรธานี เป็นงานสุดท้องน้องสุดพี่ของเดือนเมษายนของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อย ให้เจ้าได้บุญกุศลหลายๆ ให้เจ้ามั่งเจ้ามี ให้ได้เป็นเศรษฐีที่นา เป็นราชาที่ดินครับ ให้มีอยู่มีกินมีใช้ บ่อึดบ่อยาก เดินทางไปช่วงเทศกาลสงกรานต์ ไปหาลูกหาหลาน ไปยามลูกยามหลาน ก็ให้ได้พบพ้อแต่ความสุขความเจริญ เดินทางไปตลอดปลอดภัยนะครับ เอานะครับ ขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกๆ เจ้าภาพ ก่อนจบไลฟ์สด อธิษฐานนะครับ อธิษฐาน อธิษฐานนะครับ อธิษฐานนะครับ แล้วสิ่งอธิษฐานจะเป็นจริงนะครับ ให้ได้เป็นเศรษฐีที่นา เป็นราชาที่ดิน ให้เจ้าได้เป็นเศรษฐีในภายภาคหน้า บ่มื้อนี้ก็มื้อหน้าให้ได้เป็นเศรษฐีเด้อ อนุโมทนาบุญกับทั้งเจ้าภาพ คณะกรรมการวัดป่าศรัทธาธรรม ตำบลท่าลี่ อำเภอกุมภวาปี ทุกๆ เจ้าภาพนะครับ เดี๋ยวบ่าวนนท์สิสรุปยอดแล้วก็อัดคลิปลงในเพจครัวใจเกินร้อย ให้ได้เบิ่งว่ายอดจักบาทเนาะ มื้อแลงอย่าลืมไปแทงฮานอย เผื่อมันมีบุญแม่ เอา บายบาย อยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บ นอนหลับฝันดี นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน แบมือไปซ้ายไปขวาให้ได้เงินคำกำแก้ว มาแล่นมาตุ้มมาโฮมใส่หลายใส่หลาย บายบายครับ หลังจากจบไลฟ์แล้ว ลงไลฟ์แล้ว บ่าวนนท์บ่รับแล้วเด้อ ผู้สิเฮ็ดบุญนำ บายบายครับ